แม่ อะไรด้วย
แม่แต่แต่ก็อยู่ตรงนั้น
สิ อ่า ทำไมล่ะ เอาใหม่เหรอคะร้องใหม่เหรอ
เออ
อ่าแล้ว
ต่อไม่ได้อย่ากด
อ่ะ
ต่อคือแกแม่วันนี้เรามาทำอะไร
พูดช้าๆใจเย็นๆลูกจ๋าต้องสวัสดีเพื่อนๆแล้วแม่ก็ต้องถามว่าวันนี้จ๋ามาทำอะไรใช่ไหมคะพูดใจเย็นๆอ่าสวัสดีค่ะวันนี้น้องเจ้าขามาทำอะไรคะ
ร้องเพลง
มาร้องเพลงโอเคเริ่มเลยนะคะก็
ผู้ที่ก็ อืมเพื่อ ไอ้ถามหมายว่าตายอยู่ในทิกตอกอยู่
โอเคโอเคโอเค
บอโอ โอโอ โน โอ โอ โนโน โนตง โอโนก็เรือเรือ ไป หูไข่หูบอโอโอ โนโน
โอละโอละนอ ที่วุ่นวายค่ะ
ฮะ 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 ไทยมีสามีฮาแดงออก
ใช่จากการแสดงออกร้องแล้วเต้นด้วยค่ะ
เมื่อสาวโตแล้ววันนี้อยากกล้าแดงออก
อ่าจ๋าโตแล้วอ่าโตแล้วกล้าแสดงออกเริ่ม อ้าว
ถ้ายังคง เขาก็โดนเป็นเขา
อ่ากระโดดเหมือนเขา
บอก
ร้องด้วยนักแสดงต้องร้องและเต้นนะคะ
โอ้โอ้โนโนโอ้ อะถ้าเรากระโดดมันก็ปวดขาไง
อ๋อโดดแล้วปวดขาโอเค
อยากกระโดดกับเขาแล้วเขาไม่ปวดขาหรอ
ทำไมค่ะ
ขาปวดกันเถอะ
โอ้โอ้ละโอ้ละโอ้
โอ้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 
โอ้
โอ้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  โอ้